กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบผมชาเดต เอส พี ดี นะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Speeddrifter กันนะฮะครบรอบ สาม ปีนะครับ ก็จะมีของมาใหม่เพียบเลยนะครับ แล้วก็มีฟีเจอร์มาใหม่ด้วยนะครับ บอกเลยว่าคือสำหรับสายแต่งหน้านะครับ ก็สามารถแต่งเองได้แล้วนะวันนี้นะครับ แล้วก็ของใหม่มากมายนะครับ แล้วก็เอ่อทางด้านของ Hertz นะครับที่เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ แต่ว่าในตอนนี้น่าจะบั๊กอยู่นะฮะ ผมคิดว่าน่าจะอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าเอ่อบางคนนะครับคือมีโทรศัพท์ที่มันถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์แล้วนะครับ แต่ว่าทางเกมเนี่ยคือมันเอาระบบมาแล้วแหละ แต่ว่ายังบั๊กอยู่นะครับ ก็รอกันนิดนึงนะครับ นี่เราจะพาไปดูฟีเจอร์นะครับ ก่อนอื่นเลยนะ เราก็จะเข้าไปที่กระเป๋านะครับ นี่นะฮะ แล้วก็มันจะมีคำว่าแต่งหน้าอยู่นะครับ เราก็สามารถกดเข้าไปเลยนะ ขวาบนสุดเลย ไม่ใช่ขวาบน ซ้ายบนสุดนะครับ เราก็สามารถแต่งหน้าได้นะ แต่งทรงผมได้นะครับ เออ คือเรียกได้ว่า เออ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่บอกว่าไม่อยากแต่งหน้านะ เราก็สามารถที่จะเลือกนะครับ เอ่อ เขาเรียกว่า ที่มันแต่งมาให้แล้วอะ อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะแต่งเองนะครับ เราก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ นี่นะ โครงสร้างใบหน้านะครับ เราก็สามารถปรับแต่งจมูกอะไรพวกนี้ได้เลยนะครับ เหมือนเกม เอ่อ เขาเรียกว่าเกมเก็บเวลทั่วไปอะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถที่จะแต่งหน้าได้นะครับ ก็ฟีเจอร์นี้ก็เหมาะสำหรับการแบบสายแฟชั่นมากเลยนะครับ ก็อนาคตหวังว่าอยากให้มีแต่งรถบ้างนะครับ ไม่ใช่ Class X นะ แบบว่าแต่งรถแต่งสีรถให้มันแบบอิสระมากขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ โอเคนะฮะ อุ้ย เอ่อ เราเลือกเป็น เอา เอานี้แล้วกันนะครับ โอเค เราจะได้เห็นโครงหน้าชัดเจนนะฮะ จมูกนะครับ แล้วก็ประมาณนี้นะ อันนี้แก้มนะฮะ แก้มคืออะไร อ๋อ อ๋อ โอเค โอเค เราจะแต่งให้มันดูดีแล้วกันนะครับ อยาก อยากแต่งให้มันแบบว่า มัน มันดูแบบว่าประหลาดประหลาดก็ได้นะ <laughs> นะครับ แล้วแต่คนเลยนะฮะ นี่น้องแก้ม แก้ม แก้มใหญ่นะฮะ โอเคนะฮะ อันนี้แก้มล่าง โอเค โอเค เราต้อง V shape ใช่ไหม เอ้ย เราต้องแบบ เออ โอเค นะครับ อันนี้กราม กรามเนี่ยค่อนข้างที่จะ เอ้ย กรามหรือคางวะน่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอเค นะครับ เออ เราต้องมีคางนิดนึงนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบนี้ <laughs> ไม่ใช่ใหญ่ขนาดนี้ โอเคนะครับ มีอะไรอีก เอ๊ะ หมดแล้วนะฮะตรงนี้นะครับปึ๊บอ่ะเรามาทางด้านคิ้ว ต้องคิ้วเข้มๆนะครับ เออ หน้าดุๆนั่นเนาะ เออหน้าดุๆหน่อย เออดวงตานะฮะเราก็สามารถที่จะ เอ่อเซตเองได้นะครับว่าเป็นสีอะไรนะฮะ เอาเราเป็นสี เฮ้ยเฮ้ยเป็น <tsk> โหเนตรวงแหวนมา มาว่ะ นะครับ โอเค อันนี้ไม่ไม่ไม่โอเค สีสีนี้ก็โอเคนะ โอเคนะครับ เฮ้ย เราสามารถจัดการม่านตาได้นะ มันก็แปลกๆนิดนึงนะครับ ดวงตา โอเค ตาใหญ่ๆแล้วกัน เออ ประมาณนี้นะครับ <laughs> ปึ๊บ โอเค ประมาณนี้ ตำแหน่งนี่คืออะไร อ๋อ โอเค ได้ป่าวะ อุ้ย เฮ้ย โคตร โคตรดุอะ โอเคครับ ประมาณนี้ นะฮะ อันนี้คืออะไรอะ สีอะไรปะอ๋อ ดวงตา อันนี้ดวงตา อ๋อ ที่แบบว่ารอบๆตาใช่ไหม blush on ขนตา อายแชโดว์มีอายแชโดว์ด้วย ไม่เอา ไม่เอา นะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ มันก็แปลกๆนิดนึงนะ เฮ้ย เฮ้ย ได้อยู่นะ เออ ทำไมพอมาดูในนี้แล้วมันแบบ เป็นเกาหลีเลย เกาหลีหรือจีนวะเนี่ย <laughs> ก็คือสรุปเลยก็คือถ้าเกิดว่าเรามี emo ตรงนี้นะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยน emotion ได้นะฮะ มันน่าจะมีแบบค่าแฟชั่นให้ด้วยนะ ถ้าจะดีนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับฟีเจอร์การแต่งหน้านะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ อย่าลืมไปแต่งหน้ากันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแต่งหน้าให้มันแบบเท่ๆนิดนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปแต่งหน้ากันแป๊บหนึ่งนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย